สรุป quest ตั๋ว 189 บาท part แรกมีอะไรบ้างไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะเช้านี้นะฮะก็มีตั๋วขายแล้วนะครับเป็นตั๋ว Wonder Ticket นะฮะตั๋วสีแดงๆ นะฮะในกระเป๋าของตอนนี้แม่งก็เต็มไปด้วยตั๋ว นะฮะก็จะเปิดขายในวันนี้แหละนะครับก็ถ้าใครเข้า web store ตอนนี้ก็จะซื้อได้ในราคา 189 บาท แถมบัตรตีบอส สีเขียวๆนะฮะ อีก2ใบ แต่ถ้าซื้อบน ถ้าซื้อในเกมรู้สึกยังไม่มีขายในเกมนะครับยังไม่มีขายในเกม ก็ไม่รู้ว่าจะมีขายในเกมหรือเปล่าแต่ผมซื้อที่เว็บ store นะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็แถมบัตรตีบอส2ใบอย่างที่บอกนะฮะแล้วตั๋วตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะไอตั๋วพวกนี้เวลาซื้อนะครับ ไอตั๋วที่แบบมีสายคล้องแบบนี้นะฮะ ซื้อแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับอยู่เฉยๆเดี๋ยว quest เด้งเข้า นะฮะ quest ส่วนใหญ่ นะฮะก็จะเป็นอันนี้ยังเป็น time research นะคือมันมีหมดเวลานะครับ ก็จะได้หมดเวลาก็แต่มันก็ยาวอยู่นะครับยาวอยู่นะฮะ อ่ะก็มันจะมี quest ให้ทำนะครับ พอซื้อเสร็จปุ๊บวันนี้ 10 โมงน่าจะเด้งเข้าแหละครับ quest นะครับ จะอยู่ในช่องน่าจะเป็นช่องอีเวนต์นะครับ โยนบอลเข้า night 30 ครั้งนะฮะจะได้เบอร์รี่ทอง 2 เม็ด จับโปเกมอน30 ตัวจะได้สับปะรด10 ลูก หมุนเสาหรือโปเกหมุนเสาหรือยิม30 เสา30 ยิม จะได้ ไอ้เจ้าอะไรนะ กระบองเพชรนะ แคกเน่ปะ นะฮะ แล้วก็ reward ใหญ่จะได้น้ำหอม1อัน Stardust 2,500 XP 5,000 นะครับ แล้ว step ที่2นะครับมันจะมีทั้งหมด3 step นะ step ที่2ก็คือจะฟักไข่5ใบนะฟักไข่5ใบจะได้ Stardust นะ Star Piece นะ Star Piece ก็เอาไว้ เปิด30 นาทีเพิ่ม Stardust ขณะเล่นนะครับ1อัน โยนบอลเข้า Great 20 ครั้งจะได้ Slowpoke Galarian นะครับ จับโปเกมอน30 ตัวที่เป็นแบบ boost อากาศนะครับโปเกมอน boost อากาศเป็นยังไงนะฮะก็จะมีวงขาวๆเข้มๆนะ ขาวๆเข้มๆนะฮะพอดีของผมไม่มี boost อากาศเลยก็เลยไม่มีให้ดูนะ อ่ะจับโปเกมอน boost อากาศ30 ตัวนะครับ จะได้ Rare Candy 5 เม็ด reward ใหญ่จะได้บัตรตีบอสแบบใต้ยิม1ใบ Stardust 2,500 XP 5,000 นะครับ step ที่3ก็คือเดิน5กิโลนะครับเดิน5กิโล เดิน5กิโลเนี่ยจะได้บอลแดง30ลูกนะครับ ใช้น้ำหอม รายวันนะใช้น้ำหอมรายวัน ใช้น้ำหอมหรือ น้ำหอมรายวัน 5 ครั้งนะฮะจะได้จับบีดิว โยนบอล10 ลูกนะครับโยนบอล10 ลูก โยนบอลแบบ Excellent นะ10 ลูกจะได้ Lucky Egg นะฮะ Lucky Egg ก็เอาไว้เพิ่ม XP ขณะเล่นนะฮะ รางวัลใหญ่จะได้ เนี่ยฮะหมวกกันน็อก Point Pole นะหรือชื่ออะไรนะชื่อไทย อะไรเวนอมสักอย่างนะ เบเวนอมเบเวนอมนะฮะ Stardust 5,000 แล้วก็ XP 10,000 นะครับ ตั๋วตัวนี้นะฮะมันจะมี part 2 part 3ด้วยนะครับ part แรกคือจะเป็นแบบนี้ part 2ก็จะเป็นยังไม่มาเพราะฉะนั้นยังไม่มีข้อมูล part 3ก็ยังไม่มีข้อมูลนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเราก็จะได้จับตัวเบเวนอมนะฮะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลจากเว็บลีกดักนะครับ เบเวนอมเนี่ยน่ารักมากนะครับเบเวนอมน่ารักมากเป็นโปเกมอนพิษ นะครับ แล้วก็มีร่างที่2นะครับร่างที่2นี่ก็อย่างโหดเลย นะรูปร่างโหดแต่ไม่รู้ใช้จริงโหดหรือเปล่าเป็นโปเกมอนมังกรพิษ นะฮะมังกรพิษ ในอนิเมะผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเคยดูอยู่ก็น่ารักมากนะฮะเขาเอาเข็มบนหัวไล่จิ้ม ลูกาลูกันมั้งครับ <laughs> น่ารักดีน่ารักดีนะครับอ่ะแล้วก็การเปิดตัวมันเป็น Ultra Beast นะครับเป็น Ultra Beast นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้กดอย่าลืมกด subscription กันด้วยสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ